โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DxLJR เช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวโค้ชนะครับ เป็น R.Maric นะครับผมอาจจะชีวิตจริงคือใครผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ดังขนาดนะครับ เป็นแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะผม แผนนี้แรงมากนะครับ ค่าการปรับตัว หกสิบเจ็ด แล้วก็ Management Skill เนี่ย ตอนแรกรู้สึกจะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ผมอัพมาแล้ว สำหรับแท็กติกการบุกนะครับผม attacking style การบุกก็จะเป็นการ counter attack หรือว่าสวนกลับนะ ส่วน build up การขึ้นเกมก็จะเป็นแบบ long pass หรือว่าการวางบอลยาวเขาแต่บอลสั้นก็เล่นได้ attacking areas นะครับผม โซนการบุกก็จะเป็น center หรือว่าตรงกลาง แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็บุกด้านข้างได้ครับ เพราะมีทั้งปีก มีทั้งแบ็กนะแผนนี้ ส่วน positioning นะครับ การยืนตำแหน่งเป็นแบบ flexible ก็คือนักเตะเนี่ยจะยืดหยุ่นไม่เฉพาะเจาะจงตำแหน่งที่ยืนรับผิดชอบนะครับ ผ่านมาส่วนของเกมรับกันบ้างครับ defensive style เป็น all out defense นะครับ ก็คือการรับลึกทุกคนจะลงมาช่วยกันรับ containment area นะก็จะบีบให้เขาบุกมาตรงกลางนะครับ ส่วนการ pressing การแย่งบอลเนี่ย ก็จะเป็นแบบ aggressive หรือว่าแย่งบอลแบบดุดันนั่นเองครับ ก็คือบีบเข้าสูงนะ ส่วนทางด้าน tactic ครับของ defensive tactic หรือว่า tactic เกมรับเนี่ย ก็จะเหมือนกับ offensive tactic ทุกประการเลยนะครับผมสำหรับโค้ชคนนี้ ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวพร้อมกับ full feature นะครับ ทีม full feature ของเราก็จะเป็นทีมนี้นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นี่แนวรุกสะเดามากครับ ส่วนเกมรับก็ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปลุยโหมดออนไลน์กันเลยครับ มาครับโหมดออนไลน์วันนี้เราเจอกับ rank พันหกสิบแปดนะผม บี จี ปทุมคุณแจ็คกี้นะ น่าจะเป็นคนไทยนะ อุ้ยตอนนี้เราโชคดีนะผม ฟีเจอร์ฟอร์มไม่ตกเลย เพราะว่า อ่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่มีการอัปเดตฟอร์มของฟีเจอร์กับ base player นะครับ ฟอร์มก็อยู่ที่ฟอร์ม C พอเอ่อพอเป็นฟอร์ม C เนี่ยโอกาสหัวตกมันมีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า โหไม่ตกเลยโลกโหแนวรุกเราห้าประสานนะผม ฟอร์มตั้งหมดเลย ดี เอ็ม เอฟ ไม่ต้องครับ ดี เอ็ม เอฟ ไม่ต้อง เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ ครับ บุกมันให้หมดครับผม เกมรับช่างมันในเกมรุกเอามันไว้ก่อนนะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามก็เป็น สี่สามสาม นะผมแบบธรรมดา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับ ก็แผนนี้เนี่ยเป็นแผนถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกมาขายบ่อยๆนะ อันนี้ผมก็ซื้อเก็บไว้นานแล้ว ก็ไป ลือๆโค้ดดู เอ้า มีโค้ชคนนี้ด้วยว่ะ แล้วย้อนมาดูยังไม่ได้รีวิวเลย ก็มาทำคลิปซะหน่อยครับ เอาเกมเริ่มครับเราเขี่ยจากซ้ายไปขวานะผมเดี๋ยวดูนะครับโอ้โหมันจะเติมเกมกันโคตรมันนะผม มาที่เควินดีบอยมานี่ครับเอ้ามานี่แล้วไปเอ้าแต่ยังแย่งไม่ได้ครับมาที่มาสร้างกีวุฒลูกนี้ครับฝั่งขวามีบูโน่โอ้โหแต่ติดครับมาที่มานี่ก่อนครับลุมาที่บูโน่แฟนนั้นเดทกดเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม จากจังหวะการขึ้นเกมครั้งแรกของเรานะครับ แล้วบูโน่เราซัดเข้าไปเลยครับ นี่ครับเกมลุกมันมากแต่เรามาดูเกมรับกันบ้างครับมาทิอุส มาที่มาคัสครับผมนี่ครับบังโรนัลโดไว้เลยครับนี่ครับบีบบังโซนโรนัลโดโอ้โห ตรงนี้ต้องยอมว่าผมคมจริงๆนะคือผมพยายามจะบีบถอยหลังคุมโซนแล้วนะข้อดีของการถอยคุมโซนก็คือมันจะกันวันทูการทะลุช่องได้ครับ แต่ข้อเสียก็นี่แหละครับพอถอยหลังปุ๊บมันจะเปิดพื้นที่นะแล้วเขามีโอกาสส่องไกลได้ครับ มาดูเกมลุกบ้างครับกินวูดโอ้โหติดเอาแต่ยังได้อยู่ครับมานี่มาที่บูโน่ตอกส้นมามาที่โมซาร่ามานี่ไปแล้วโอ้โห โดนสไลด์ครับถ้าไม่สไลด์น่าจะหลุดครับ เอาโอ้โหแล้ว หลังเราแทบจะไม่เหลือเลยครับพอโดนสวนแต่ว่าลูกนี้เดวิสยังกันไม่ได้ครับ มาที่แจ็คกริลิช เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนแกนมาเทียบที่ซาร่าบูโน่ซาร่าไปแล้วคือมาที่ซาร่าโอ้โหแล้วข้างในสองสามตัวโล่งๆครับซาร่ากินวูด tap in สองประตูต่อหนึ่งนะผมจากน้องเมสันกินวูดของเรา นี่ครับเกมลุกสะเดามากครับไม่ว่าจะซ้ายขวาพลิกซ้ายพลิกขวามีตัวเติมขึ้นมาหมดครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็เติม ซี เอ็ม เอฟ ก็เติมนะ เดี๋ยวมาดูเกมรับบ้างครับผมมาคัสแรชฟอร์ดทะลุมาที่เดลิกคืนได้เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย อือหือ โอ้ผมหมดคำจะพูดเลยนะโอ้ อะไรครับเนี่ย พูดได้แค่อะไรครับเนี่ย โหแล้วดูนะแล้วโอ้โหจะเลยนะเดลิกก็จ่ายเบี้ยวสเตเกนยิ่งกว่ายืนมองบอลเฉย ยืนมองบอลใช่ไหมไปไปมาร์คอันเดไปไปครับไปไปนั่งสำรองนะไอ้หนุ่มโอ้โห โอ้โหไม่ปวดหัวนะครับเจอช็อตอย่างนี้ปวดกระบาลปวดกระโหลกเลยนะ เอารถสองตัวต่อสองแล้วผมสิบห้านาทีเอามานี่ปล่อยแต่ยังได้อยู่ครับมาที่แจ็คกิลิตค่าตัวร้อยล้านนะผมมานี่โอ้โหติดครับแต่มานี่เราโอ้โห ไม่ได้นะผมบอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮมของเขาครับโรนัลโดเอาเป็นเกมสกัดของบีจีปทุมบ้างครับมันโอ้โห ดีนะครับที่เราดักได้ถ้าดักไม่ได้น่าจะหลุดมาถึงมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับ เข้ากลางมาครับเดบอย มาที่บรูโน่เฟอร์นันเดสเซจิโนเดสครับ มาที่โมซาร่าลูกนี้ครับรอเดสเติมครับผมซาร่าคึงรอเดสเติมไปแล้วครับผมลูกนี้เปิดมงนะเปิดมงเกมมิ่งเดสเปิดเข้าไปมานี่อุ้ยเต็มกระบาลล้นๆครับผมสามประตูต่อสองนะจริงๆมันก็ไม่ล้นนะ ผมเต็มหัวเอายี่สิบสี่ครับเรานำอีกครั้งนะครับสามประตูต่อสองจากซาดิโอมาเน่ มาดูเกมรับกันบ้างครับ โรนัลโดมาเอาแรดฟอร์ดครับเราบังแรดฟอร์ดครับบังไว้มันจ่ายโอ้โหแล้วผมมันกันไม่อยู่ โอ้มันกันไม่อยู่จริงๆผมพยายามกันนะทุกคนดู ลองย้อนได้นะผมลากบูโน่เฟอร์นันเดสลงไปกันแล้วนะทุกคนแต่ว่าโอ้โห บอลมันทะลุไปเลยมันไม่กล้าจะแหย่ขาไปกันบอลเลยหรือไงนะ เอาสามต่อสามแล้วผม มาที่แจ็คกริดครับเฟกมาหนึ่งที วนลอดอัลฟอนโซเดวิสเติมครับผมมาที่เดวิสโอ้โหถ้าเปิดนี้จะไม่แม่นนับจ่ายสั้นมันยังไม่ตรงเลย เดวิสครับมาที่บรูโน่ตรงกลาง ออกมาที่ซาร่าครับแปะไปที่เมกาโอ้โห เมซันจะแปะคืนซาร่าแต่ติดแม็กควายครับแล้วแม็กควายวางยาวชิบหายแล้วไงแรชฟอร์ดครับมาแรชฟอร์ดมาดิแรชฟอร์ดมาขบักมาดิครับแรชฟอร์ดขบักแรชฟอร์ดขบักขบักขบักแรชฟอร์ดขบักแรชฟอร์ดแรชขบักมาดิครับเอ้า โอ้โหกรรมการ แม่พี่โรนพี่พี่โรนเสื้อเขียวอะไรเนี่ยโอ้มันไหลไหลพี่โรน อะไรครับเนี่ย แต่ฟรีคิกมุมนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ มาเป็นเดวิดเบคแฮมครับเปิดไปเอ้าติดหัวแล้วจังหวะนี้มาติอุสบงเอ้าหูแล้วทีมเราไม่เทครับแล้วโอ้โหมาติอุสขึ้นเทคนเดียวมงก็ไปง่ายๆเลยครับซะงั้น เอาแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะสามต่อสี่นะผมนาทีที่สามสิบห้า โอ้สกอร์มาเรื่อยๆครับทั้งฝั่งเราฝั่งเขามาดีแจ็คกลิดขึ้นมาโอ้โหรีบไปหน่อยครับยังติดที่เดวิดเบคแฮม ย้อนมาครับที่เตียโก้ซิลวา เตียโก้ครับมาที่โลธามาติอุส ลูกมาก็ติดเควินดีบอยครับผมเอาแล้วเป็นเกมสงครามของเรามั้งครับบูโน่เฟร์นันเดสขึ้นครับมาที่มานี่เล่นกับกีวูครับกีวูแปะคืนไปที่ซาดิโอมานี่หลุดเดียวๆเรียบร้อยครับผม สี่ประตูต่อสี่นะครับเป็นเกมสวนกลับของเรานะจากการตัดบอลของเควินดีบอยกลางสนามแล้วหลุดมันอย่างนี้ไม่เหลือนะทุกคน มาดูเกมรับกันบ้างครับวางยาวๆมาลูกนี้โอ้โหซานคาบักเรายังเก็บกินได้ครับ เอาแล้วมันจังหวะสวนกลับของเราไทยเอาชิบหายแล้วทุกคนไม่น่าเล่นเลย <laughs> มาดูว่ามาที่มาคาแล้วฟอร์ดเราต้องล่าครับดอนนารุม่าโอ้โห ดอนนารุม่าช่วยชีวิตเราไม่ได้ทดเสียทีครับครึ่งแรกรีบเปิดไปก่อนครับ เปิดไปโอ้โหเปิดไม่แม่นนะครับติดเควินดีบอย มาติอุสมาตรงนี้เอ้าเขาก็ไม่แม่นเหมือนกันครับแล้วยังได้อยู่ไหมว่ายังได้เป็นช็อตสุดท้ายครับผมมาที่เอ้ากินวุฒวิ่งแซงเตียกูครับกินวุฒหลุดเดียวๆแล้วปั่นก้อยเรียบร้อยครับ แม่ปั่นก้อยครับ skill outside curler ถ้าใครยังไม่ได้ดูสอน skill เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว i ไว้ที่ขวาบนนะครับสอนใช้ skill ยิงในเกม PES ก็กดไปดูได้นะ โอ้แล้วครึ่งแรกครับยิงห้าตรงกรอบห้าเป็นห้าประตูนะผมครองบอลไปห้าสิบแปดแล้วก็จ่ายสำเร็จไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับครึ่งแรก ถือว่าเล่นมันมากมากนะครับโค้ชคนนี้เนี่ย ว่าเกมรุกมันดีมากครับถ้าสมมติ ดี เอ็ม เอฟ เป็นทางด้านของแพทริกเวล่าเนี่ยหรือว่าเป็น Destroyer แบบดีๆเนี่ยผมว่าเอาอยู่เลยนะครับ นี่ครับแผนนี้เล่นมันมากนะผมหน้าปีกขึ้นครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็บุก ซี เอ็ม เอฟ ก็บุกตามเกมนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็บุกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันบุกไปอย่างนั้นพอสุดท้ายมันเหลือแค่นี้ครับคาบากับเดลิกอยู่กันสองคนแล้วมันจะกันยังไง ก็ถ้าสมมติอยากให้แน่นก็ลองใช้เป็นแบ็คที่เป็นสไตล์ defensive full back ก็ได้นะครับ พวกอย่างแบ็คขวาก็อย่างเช่นอาร์วันพิซาก้าของแมนยูครับ แบ็คซ้ายก็อย่างเช่นลูคัสเอร์นันเดสนะของไบเยิร์น ก็จะทำให้เกมรับแน่นขึ้นนะครับ เอาเริ่มขึ้นหลังบ้างครับระบุจากขวาไปซ้ายนะครับผมอาโนฝั่งตรงข้ามเปิดเข้ามาเรา ดักไว้ได้ครับเดลิกวางยาวๆมาครับผมเป้าหมายอยู่ที่เมสันโอ้โห ยังติดอยู่ครับ แฮร์รี่เดวิสครับผมวางยาวๆมาเป้าหมายโรนัลโดโอ้โหเดลิกเรายัง ดักไว้ได้ครับลูกนี้แล้วเราสวนกลับเลยครับเควินเดบอยขึ้นหน้ามาครับลูกนี้โอ้โหยังติดอยู่ที่แฮร์รี่แม็กควายครับ มาติอุสขึ้นครับมาที่โรนัลโดลูกนี้ครับโรนัลโดเอ้าวิ่งมาชนแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดครับตอกส้นมาโรนัลโดแล้ว แรดฟอร์ดครับผมเข้ากลางมาที่เดวิดเบคแฮมขึ้นหน้ามาที่เดบอยครับโรนัลโดเอ้าโรนัลโดลงโลโอ้โห super save ของตอร์มาเลยครับเดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นึกว่าจะเข้าประตูอีกตัวเองรอบนึงนะครับผม เปลี่ยนออกมาแกนซ้ายบ้างครับเดวิสแจ็คกรีดครับผม ออกมาโอ้โหติดแต่ว่ามันยังได้ครับย้อนมาที่คาบัก เควินเดบอยตัวนี้ครับออกขวาไปที่โมซาร่า ดึงล้อครับดึงล้อเซจิโนเดสดึงล้อโอ้โหโดนเบียดแล้วโอ้โห แรงไปหน่อยนะผมจังหวะนี้ แหมจะดึงล้อเอ้ามามาดิเตะบอลเตะเตะทิ้ง <laughs> แม่เซจิโนเดสไปกวนบาทาเขาซะแล้ว ถ้าเป็นชีวิตจริงก็อาจจะโดนใบเหลืองได้นะอย่างเงี้ย ไปเตะบอลทิ้งมาโถ แล้วก็ทุ่มมาครับมาคัสแรชฟอร์ดเข้ามาที่เลโอเนลเมสซี่ครับมาคัสแรชฟอร์ดข้างในมีโรนัลโดครับแต่ว่าคาบักเลยยังดักไม่ได้ครับ ดอนนารุมาโยนไปที่เซนิโอเดสครับออกไปที่โอ้โหแล้วดูจับบอลโคตรยาว มาทูครับสไลด์แย่งไม่ได้ครับเอาโอ้โหลกเกมรับเราเข้ามาในเอาเฮ้ยเควินเดบอยเอ้า ผมผมอุ้ย ผมจับจอยสติ๊กอยู่แล้วอยู่จอยสติ๊กมันดีดกลับแล้วเดบอยยืนนิ่งเลยทุกคนโอ้โห โอ้ยังเซ็งเลยทุกคนลองย้อนไปดูได้นะอยู่จอยสติ๊กมันก็ดีดกลับ โอ้โห เจริญห้าต่อห้าครับผมนาทีที่หกสิบหก เป็นเกมลูกเขี่ยของเราครับบูโน่ ออกข้ามมาครับที่โมซาร่าตัวนี้ครับซาร่าโอ้โหโดนเบียดกระเด็นเลยครับอัลฟอนโซเดวิส มาที่โรธามาติอุสครับ ขึ้นมาที่แรฟฟอร์ดโอ้โหล็อกเกมรับเรา เละเทะครับครับเอาไปวิ่งตามตูดครับเราต้องลากดอนนารุมาครับเจียนโลจิดอโอ้โห อันนี้ผมพลาดเองเลยทุกคน คือจริงๆแผนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยค่า fam มันก็ยังไม่เต็มครับแล้วก็ ค่า team spirit มันก็ไม่เต็มแล้วก็บวกกับตานี้นักเตะก็เออเออนะครับอย่างดูอย่างจังหวะของเดลิกก็ได้ครับทำเข้าตัวเองทำให้รวมๆแล้วตอนนี้มันดูเออเป็นพิเศษนะครับผม <laughs> แต่เล่นสนุกจริงครับแผนนี้ เอาเจ็ดสิบห้านาทีแล้วครับเหลือประมาณสิบห้านาทีนะครับผมสำหรับครึ่งหลัง มาที่โมซาร่า ซาร่าครับมาที่เซจิโนเดส ขึ้นหน้าไปที่กิวเอ้าแต่เอายังได้อยู่ครับมาที่เมสันกินวุดกดด้วยซ้ายโอ้โห ยังติดเซฟอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะกูครับเอาโอ้โห มานี่เราไปจิ้มออกซะงั้นนะ เป็นบอลเปิดจากประตูครับโกเขาเป็นยานโอบักนะผมนี่ก็เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งเลยนะผมเกม เปิดมาโอ้โหเมสซี่ยังชิงมงได้ครับของฝั่งเขาโรธามาดิอุสขึ้นมาที่โรนัลโดครับคาบักเรายังเอ้าไปที่มาคาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดครับลูกนี้เดดเบียดเบียดเบียดโอ้ยเดดครับเอ้าไปบูโน่ตวัดแต่ยังได้อยู่ครับมาที่เมสัน ออกขวาไปครับผมปังโมเข้ากลางครับพี่บูโน่มาที่มานี่เอาซ้ายโล่งครับโอ้โหเว้ย เจ้านี้มันล้ำหน้าครับน่าเสียดายด้วย ถ้าไม่ล้ำนี่หลุดนะครับโอ้โห ล้ำไปเสี้ยวเดียวนะทุกคน เหลือประมาณห้าทีเท่านั้นครับแม็กควายเอ้ยนั่นนั่นเนี่ยจ่ายเปล่าจ่ายจ่ายสั้นเปล่า เดี๋ยวทำเป็นหนีก่อนครับหนีหนีนั่นนั่นนั่นแน่แน่จ่ายจ่ายเปล่าจ่ายเปล่าหนีนี่อันนั่นนั่นนั่นอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่แต่เปิดมีก็ติดทางด้านของเดลิกดีครับ แล้วเป็นของเรามากครับผมกินวูด ซาร่าครับเข้ามานี่โอ้โหแม็กควาย บีบขึ้นมาเลยครับแล้วโอ้โห แปดสิบเก้าแล้วนะทุกคนโรนัลโดออกมาที่มาคาเลสฟอร์ดเอ้าข้างในครับเมสซี่โล่งๆเลสฟอร์ดปาดโอ้โหเดลิกซูเปอร์ฮีโร่ครับแล้วเดบอยต้องวางยาวๆโอ้โห อย่างนี้ก็จบแล้วทุกคน วางไปติดอย่างนี้ ทดแค่สองนาทีแล้วผมจังหวะนี้เอ้ารถโอ้โห จบแล้วครับอย่างนี้ ครับเดวิดเบคแฮมกดโอ้โหเป็นสิบเอ้าแล้วไปแย่งบอลจากโกทำมะเขือเผาอะไรเราครับโอ้โห เซฟได้ครับแล้วจบจบเกมแล้วเราแพ้ไปห้าประตูต่อหกแต่เกมนี้มันจริงครับทุกคน เกมลุกนะครับโดยเฉพาะเกมรับนะผมเกมลุกสะเดาครับเกมรับช่างมัน คือเรายิงไปหกครับเข้ากับหกได้ห้าประตูนะผมเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันบ้างครับช็อต ลูกแรกนะผมเป็นแอสซิสต์ของซาดิโอมาเน่นี่ครับกรีนวูดมาที่มาเน่แล้วบูโน่ครับ hole player เลยครับเติมเข้ามาแล้วกดด้วยซ้ายนะผม hole player ก็ข้อดีอย่างนี้แหละครับมันจะเติมเข้ามาลุ้นทำประตูนะ จังหวะอ้าวทำไมตัดมันจังหวะนี้ล่ะครับผมชอบตัดนะนี่ครับดูนะมันเปิดอัดหัวแล้วโอ้โหเดวิดเราไป สะงอกสะแงกสะ มาดูขึ้น เทคตัวหม่งคนเดียวก็ไม่เหลือครับจังหวะนี้ครับเป็นมานี่เล่นกับกรีนวูดนะผมนี่ครับก่อนที่กรีนวูดจะแปะคืนไปที่ซาดิโอมาเน่ครับหลุดไปเดียวๆก็ หักขวาแล้วยิงขวาไม่เหลือนะผมผ่านมือยานโอบักไปได้ แล้วก็ลูกต่อมาก็เป็นกรีนวูดเล่นกับมาเน่เหมือนเดิมครับแต่เป็นลูกนี้เป็นมาเน่ครับ killer pass ไปให้เอ่อเมสันกรีนวูดนะผม วิ่งหนีลุงลุงเตียโก้ซิวาไปได้ครับแล้วปั่นก้อยเข้าไปลูกนี้ ต่อมาเนี่ยครับดูดูลูกนี้ครับเนี่ยเควินเดบอยแล้วโอ้โหยืนนิ่งเลยทุกคนจอยสติ๊กมันดีดกลับอะครับแล้วพอมันดีดกลับผมก็คุมนักเตะไม่ได้แล้วมันก็ยืนนิ่งเลยผมโคตรเซ็งเลยนะ นี่ครับแล้วก็ลูกถัดมาแล้วผมโอ้โห ผมพลาดจริงๆครับพลาดตัวพลาดเต็มๆเลย ผมลากโกออกไปนะแล้วก็ ข้างในครับมีเมสซี่เรียบร้อยเลยครับโกโล่งๆมาดูเรตติ้งกันบ้างครับมานี่เอ้ามานี่เรา แปดจุดศูนย์ ครับโรนัลโดเขายิงไปสองลูกนะครับส่วน ซาดิโอมาเน่เรายิงสองแอสซิสต์สองครับได้ไป แปดจุดศูนย์ แต่ว่า ฝั่งเขาเป็นฝั่งชนะครับก็ได้ Man of the Match ไป ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ช R.Maric สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็มันมากครับ ใครอยากเล่นก็ไปลองได้นะครับผม ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้รีวิวโค้ชคนไหนเนี่ยก็สามารถบอกไว้ได้ครับ โอ้โห เรตติ้งลดจุกๆนะผม แต่ว่าเกมนี้มันจริงครับ ถ้าเกมมันๆเนี่ยไม่ว่าจะแพ้หรือเสมอหรือชนะผมก็จะเอามาลงให้ดูกันนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ